เนี่ย เตรียมตะกร้ามาใบเบ้อเร่อเลย องุ่นฟรี สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเก็บองุ่นกันแบบสดๆเลยนะคะ จากต้นเลยค่ะ แต่ต้นที่เราจะไปเก็บเนี่ย ไม่ใช่ต้นของที่บ้านนะคะ เป็นองุ่นของเพื่อนบ้านค่ะ เขาทานไม่ทันนะคะ เขาก็เลยยกให้ ก็เลยได้โอกาสค่ะ ไปเก็บองุ่นของเพื่อนบ้านกันหวานๆค่ะ ตามไปเลยจ้ะ อยู่ตรงนั้น ตามมาเลย มามามา มาดูมาดู อืม อันนี้คือเพื่อนบ้านเขาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะ แล้วเขาจะมาแค่ปีละครั้งหรือสองครั้งนะคะ เราก็ได้โอกาสค่ะ มาเก็บองุ่นทุกปีเลยนะคะ เนี่ย โอ้ยหวานด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะจ๊ะ ลุยลุยลุย อืม เนี่ย โอ้ย หวานมากเลยนะคะ อืม เยอะมาก เสร็จเรา อืม ดู โอ้ย <laughs> เยอะ ต้องใช้เวลา อืม เดี๋ยวเราจะเอาไปทำน้ำองุ่นทานค่ะ เพราะว่าเป็นคน โอ้โห เป็นคนชอบทำน้ำผลไม้สดๆทานนะคะ เพราะว่ามัน มันมีสรรพคุณ มันมีสรรพคุณมากกว่าน้ำองุ่นที่เราไปซื้อเอาตามที่เขาขายเป็นแบบโรงงานนะคะ ที่โรงงานเขาทำอ่ะเนาะ หืม เนี่ย เยอะอ่ะ เยอะมากเลยค่ะ หู ของฟรี หู เนี่ย ถ้าใครไม่รู้เขาคงจะคิดว่ากำลังขโมยอยู่นะคะ แต่เราไม่ได้ขโมยนะ เพื่อนบ้านเขาอนุญาตแล้วนะ เดี๋ยวเราไป เอาพวงที่มันแบบสุกๆแล้วดีกว่า เนี่ย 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 โอ้โห ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม อืม เดี๋ยวเรามา อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอาตรงนี้ อืม ด้วยความรวดเร็ว ใครชอบทานองุ่นก็ ลองเข้ามาดูนะคะ เพลินๆค่ะ ก็เป็นองุ่นที่แบบพันธุ์ อืม ไม่ใช่เม็ดโตนะคะ เขาก็จะเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่แบบหวานมาก ชื่อพันธุ์อะไรเนี่ยบอกตรงๆเลยค่ะว่าไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าเขาชื่อพันธุ์อะไรนะคะ คือแถบที่อยู่เนี่ย เป็นแถบที่ เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นเกษตรกรที่แบบว่าปลูกองุ่น ปลูกแอปเปิลนะคะ แล้วก็ ทำปลูกเอ่อข้าวสาลีนะคะ ปลูกข้าวสาลี เอาไปทำแป้งเนาะ เนี่ยค่ะ อือหือ แบบเยอะเกินนะคะ สงสัยวันนี้จะเก็บไม่หมด เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยววันหน้าต้องมาเก็บใหม่ อุ้ย มันเยอะอย่างนี้ล่ะ โอ้โห มามามา เดี๋ยวเอาอีกหน่อยนึงเราก็จะพอแล้วค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มีโอกาสได้มาเก็บองุ่นพาเพื่อนๆเก็บนะคะ โอ้โห ดูพวงนี้สิ เนี่ย พวงนี้ไม่ตัดหรอก คิดว่านะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาตัด คือมันเยอะมาก โอ้โห ค่ะ เพื่อนๆคะ สำหรับวันนี้นะคะ เก็บองุ่นสดๆ จากสเปนนะคะ ข้างรั้วก็ ขอบายบายนะคะ แล้วยังไงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ตามกันมาเก็บองุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ แล้วพอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย